โอเค นี้เราจะมาต่อเป็น EP ที่ 5 เลยนะครับ อันนี้แบบ 2D ผมก็เขียนไว้คร่าวๆแล้วนะครับ เราจะมาต่อที่ 3D เลย นี่ผมก็ได้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรแล้วเนาะ แล้วก็วาง เบรกเกอร์นะครับ ก็วางเบรกเกอร์ตัวเล็กนะครับ ผมทำเป็นขนาดรูปลั๊ก2รูนะครับ แล้วก็วางตัว terminal ขึ้นมานะครับ เป็น เต้ารับไฟนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวคอยนะครับ เป็นตัวตัดกระแสไฟเกินนะครับ แล้วก็จะเป็นมอเตอร์3เฟส1ตัวนะครับ ผมจะเลือกลากเป็นตัวเคเบิลลงมาเลยนะครับ เป็น cable line ครับ เลือกเป็นแบบ3เส้นนะครับ เราก็ลากตามแบบเลยนะครับ ลากสาย PE ครับ ดึงอุปกรณ์ลงมาก่อนครับ เป็น push button นะครับ ตั้งชื่อครับ มีสวิตช์3ตัวก็ตั้ง3ตัวเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ลากสายครับ เอา1วิ่งเข้าไลน์ก่อนนะครับ วิ่งเข้าที่ F3 หมายเลขที่ 95 นะครับ จาก F3 หมายเลขที่ 96 นะครับ วิ่งไปที่หมายเลขสวิตช์ที่ 1 ครับ หมายเลขที่ 1 เหมือนกันครับ สวิตช์ที่ 1 ครับ ออกหมายเลขที่ 2 ครับ จะมีการจัมป์กันเกิดขึ้นนะครับ สวิตช์ที่ 2 หมายเลขที่ 3 ครับ ไปจัมป์นะครับ KM1 หมายเลขที่ 13 ไปจัมป์ครับ สวิตช์ที่ 3 หมายเลข 3 ไปจัมป์ครับ KM2 หมายเลข 13 ไปจัมป์ครับ จ้ำครบผมจะไล่ลงทีละตัวครับ สวิตช์ที่2หมายเลข4ครับ 4ไปจ้ำหา 14 มา KM1 ครับ โอเคครับ จ้ำถึงกันเรียบร้อยแล้วก็ ให้ต่อแยกออกไปครับ ไปที่สวิตช์หมายเลขที่3ครับ ไปที่ช่อง1ครับ สวิตช์ที่3ช่อง2ออกหมายเลขที่2ไปที่ KM2 หมายเลขที่21ครับ KM2 หมายเลข22ออกไป A1 ครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ KM1 ทำเป็นสายนิวทรัลขึ้นมาครับ ออกที่ช่อง A2 ครับ ต่อเข้าเบรกเกอร์หมายเลข F2 ครับ มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวิตช์ S3 หมายเลข4ครับ ทำให้จัมป์ถึงกันครับ KM2 หมายเลข4ครับ ลากลงมาแล้ว จัมป์เสร็จแล้วนะครับ เอาสายที่จัมป์มัน ไปที่สวิตช์2หมายเลข1ครับ สวิตช์2หมายเลข1ออกหมายเลข2ครับ หมายเลข2ไปที่ KM1 ครับ สักครู่หนึ่งครับ S2 เลข21ครับ ออก22ไปที่ A1 ฝั่งตรงข้ามครับ ออกเป็นสายนิวทรัลนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นวงจร plug-in นะครับ กดเบรกเกอร์ขึ้นครับ กด S2 ครับ มอเตอร์หมุนค้างครับ กด S3 มอเตอร์หมุน มอเตอร์ยกเลิกครับ กด S3 อีกรอบหนึ่ง มอเตอร์หมุนค้างเหมือนกันครับ มอเตอร์หมุนค้างไปทางขวาครับ ยกเลิก ยกเลิกกด S1 นะครับ อันนี้กด S3 มอเตอร์หมุนไปทางซ้ายครับ กด S2 มอเตอร์หมุนทางขวาครับ อันนี้ลักษณะวงจรจะคล้ายๆกับวงจร self holding นะครับ กด S1 ก็ยกเลิกครับ กด reset ก่อนครับ กด reset ได้เลยครับ นี่ครับ